C C A News.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับ CCA News เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ คุณผู้ชมคะเนื่องในโอกาสมหามงคลที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ เจ็ด รอบ แปดสิบสี่ พรรษา วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มหาวิทยาลัยขอเชิญชวนคณาจารย์และบุคลากรร่วมกันแต่งกายด้วยชุดผ้าไทย เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและสนองพระราชดำริในการอนุรักษ์ ฟื้นฟู รักษา สืบทอดการทอผ้าและการใช้ผ้าไทยอย่างแพร่หลาย ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะคะ โดยใส่กันเป็นประจำทุกวันศุกร์ค่ะ เริ่มศุกร์ที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้เป็นต้นไปค่ะ คุณผู้ชมคะกลับมาที่ CCA News เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ เดือนนี้จะมีกิจกรรมอะไรเกิดขึ้นบ้าง เราไปชมพร้อมๆกันค่ะ ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า การประชุมเชิงปฏิบัติการเรื่องการดำเนินกิจกรรมบนระบบเครือข่ายสารสนเทศเพื่อพัฒนาการศึกษา หรือวันก้าครั้งที่ สามสิบสาม ณ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พิธีถวายผ้าป่าเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ เจ็ด รอบ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อบำรุงพระอารามและสนับสนุนโรงเรียนผู้รู้ ยสส แปดสิบณ วัดญาณสังวรารามวรมหาวิหาร ในพระบรมราชูปถัมภ์ ตำบลห้วยใหญ่ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี สำหรับท่านใดที่ประสงค์จะร่วมบริจาคปัจจัยและสิ่งของ สามารถบริจาคได้ที่ศูนย์บริหารกลาง อาคารจามจุรี ห้า ชั้น เจ็ด ภายในวันอังคารที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง แปด ศูนย์ หนึ่ง แปด สี่ ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง แปด ศูนย์ หนึ่ง แปด สี่ หรือ ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง แปด ศูนย์ หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง แปด ศูนย์ หนึ่ง ห้า สาม ค่ะ คุณผู้ชมคะอย่าลืมนะคะผ้าไทยใส่วันศุกร์ค่ะ เริ่มวันศุกร์ที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้เป็นต้นไปค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับสถานที่ถ่ายทำในวันนี้นะคะ อาคารจามจุรี สี่ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ แล้วกลับมาพบกับ CCA News ได้ใหม่ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ